คนที่ขาดวิตามินดีมีโอกาสที่จะติดเชื้อมากกว่าคนที่ไม่ขาด 80%
สวัสดีทุกคนนะฮะ ตอนนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องที่เป็นประโยชน์ที่สุดกับทุกๆคนนะฮะ ตอนนี้มีข้อมูลที่หลายคนไม่เคยรู้ หมอเดียมาแล้วนะฮะสวัสดีสิ่งที่พี่หมอเดียจะพูดต่อจากนี้ไปเป็นสิ่งที่คนไทยทั้งประเทศควรจะทำ
สวัสดีครับ จริงๆแล้วมนุษย์เราอ่ะมันมีระบบภูมิต้านทานอยู่2ระบบระบบแรกเรียกว่าระบบเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดขาวคือมีหน้าที่เจอไวรัสเจอแบคทีเรียสิ่งผิดปกติรวมทั้งเซลล์มะเร็งเนี่ยเขาเล่นงานก่อนเลยเจอปุ๊บมันทำลายเลยอีกแบบนึงเขาเรียกว่าเป็น
อืม อืม อืม
adaptive ไอ้ที่เรารอกันอยู่เนี่ยคือวัคซีนก็คือ adaptive แปลว่ามันจู่โจมเฉพาะเจาะจงทีนี้ถามว่าจะทำยังไงให้เรารอดกันไอ้ขาแอนติบอดีเนี่ยยังไม่มาไม่เป็นไรยังไม่ได้ฉีดไม่เป็นไรอยู่ที่ขาของเซลล์พวกนี้มันเป็นเซลล์ที่เจออะไรที่ผิดปกติปุ๊บมันก็กินเลยเล่นงานเลยมันไม่สนใจไม่เลือกด้วยนะว่าอันนี้สายพันธุ์เดลต้าอันนี้อัลฟาฉันไม่กินไม่ใช่นะไม่เลือกครับกินหมดทุกอย่างทีนี้มันก็อยู่ที่ว่าเราจะทำให้ยังไงให้ตรงตัวเซลล์เรามันแข็งแรงขึ้น
อืม อืม ครับ อะไรครับพี่หมออะไรที่มันจะไปกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวเรามีเยอะแล้วดีแข็งแรงฮะ
ไล่มาเลย ใครมีอะไรเอามาใช้ก่อนนะตอนนี้เอาตั้งแต่วิตามินก่อนวิตามินตัวแรกวิตามิน
อืม
A
อืมอืม
วิตามิน A เนี่ยหาไม่ยากอยู่ในผักผลไม้สีเหลืองเขาเรียกว่าเบต้าแคโรทีนนะเขาเรียกว่าเป็นโปรวิตามิน
อืม
A วิตามิน A เนี่ยมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อไวรัสได้ก็ทานได้ระยะสั้นๆก็ประมาณ
อืม
10,000 ยูนิตต่อวันวิตามิน A นะครับแต่ว่า
อืม
ถ้าใครไม่ทานพยายามหามะละกออะไรพวกนี้ทานแต่ว่าอย่าให้เยอะมากเพราะว่าน้ำตาลมันจะขึ้นแครอทอะดีเนาะแครอทเนี่ยหามาปั่นทานเลยครับอันนี้ดีของดีจริงมาแล้วมันไม่มีน้ำตาลเพราะแครอทมันไม่ใช่ผลไม้มันเป็นพืชมันเป็นผักเนาะข้อที่ 2 ที่เรารู้กันอันนี้สรุปไปเลยใครฟังวันนี้จดไปได้เลยครับวิตามิน
อืมอืม อืม อืมอืม
C
วิตามินซีอ่า
A เสร็จแล้วมา C C เนี่ยต้านหวงต้านหวัดอะไรว่ากันไปใช่ไหมแต่เรากินไม่ถึงไงเราจะต้องกินให้ถึงประมาณ
อืม
1-3 กรัมต่อวันมันถึงจะมีฤทธิ์ในการกระตุ้นเม็ดเลือดขาวให้ออกไปทำงานออกไปสู้กับไวรัส
อืม
นึกออกไหมครับ
ไอ้ที่เราซื้อให้ลูกกินเล่นน่ะ
ไม่ได้อันนี้มันเม็ดละ 100เอง <laughs> น้อยไปก็ต้องกินสักเม็ดละ 500หรือ
อย่างนั้นได้ป่ะ หรอ
1,000 มิลลิกรัมใช่ไหมวันหนึ่งเราก็กินอาจจะกินเช้ากินเที่ยงบ่ายเย็นเราไม่กินเพราะว่าเย็นถ้ากิน
อ๋อ
มันจะเป็นนิ่ววิธีกินก็ต้องกินให้ถูกนะ
อืมอืมแล้วกินบ่อยๆมันจะเป็นมีผลกับไตกับตับกับอะไรไหมไอ้พวกวิตามินอย่างเงี้ยฮะ
ก็ต้องสัก 500 ไม่มี วิตามินใช่ไหมมาจาก vital กับเอมีน
เออ
ต้องเข้าใจนี้ก่อน vital คือชีวิตเอมีนคือกลุ่มสารเคมีที่ว่าเอมีนจริงๆเราอ่ะร่างกายเราถูกขับเคลื่อนโดยวิตามินนะการที่เราทานวิตามินเข้าไปณช่วงเวลานี้ไม่มีปัญหาแน่นอนทานไม่ได้เลยช่วงนี้คือเราต้องการกระตุ้นภูมิให้ภูมิมันแข็งแรง
เงินก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วอ่ะแล้วต้องไปซื้ออาหารเสริมโอ้โหวิตามินนู่นวิตามินนี่อะไรอย่างเงี้ย
มีในฝรั่งเยอะครับ
เราก็อัดฝรั่งเลยกินฝรั่งวันหลายๆลูกอย่างเงี้ย
ได้ ก็ได้แต่ว่ามัน
มันจะได้ 500 ได้500 กรัมเหรอไม่ได้
อาจจะไม่ถึงแต่ก็ยังดี
ก็ยังดีก็ยังดีใช่ไหม
กว่ากินอาหารแบบอาหารที่มันเป็นของทอดของที่เป็น process อะโดนัทอะไรเงี้ยไม่เอา
อ๋อ
แต่นี่พูดในกรณีที่คนสามารถหาได้แล้วที่บ้านเรามีอะไรแล้วก็กินตามนั้นหรือแถวบ้านเรามีพอจะมีแล้วก็กินตามนั้นตัวต่อไปคือที่ขาดไม่ได้แล้วต้องหามากินนั่นคือวิตามินดีวิตามินดี
เออเออ เออ คือ อ่า
วิตามินดีอันเนี้ย
A C
C
D อ่ะ
D
D
ถ้า D เนี่ยถือว่าเป็นหัวหอกเป็นพระเอกเป็นตัวท็อปเลยที่จะต้องหามากินให้ได้การศึกษาใหญ่มากนะครับตีพิมพ์ใน Journal of Endocrinology Investigation ทำในคนไข้
อืม
2,933 คนที่ติดเชื้อโควิดเนี่ยแล้วได้วิตามินดีไปปรากฏว่าลดอัตราการที่จะเข้านอน ICU แล้วก็อัตราการตายได้อย่างมีนัยสำคัญแปลว่าอะไรครับแปลว่ามันมีประโยชน์ตั้งแต่ป้องกันและรักษาคนที่ติดเชื้อแล้วด้วยซ้ำ
อืม เราจะรู้ได้ไงพี่หมอว่าเรามีวิตามินดีเท่าไหร่อะไรยังไงผมจะรู้ได้ไง
การศึกษาบอกว่างี้คือใครที่ทำงานแบบอยู่กลางแจ้งเยอะๆอย่างชาวเลอ่ะพี่น้องชาวมอร์แกนเราที่อยู่ทางใต้เนี่ยไม่ต้องไปเจาะเขาหรอกครับไม่ต้องไปกินด้วยพอเหลือเฟือร่างกายเราอ่ะมันสามารถสังเคราะห์และสร้างวิตามินดีได้เองซึ่งร่างกายเราจะสามารถสร้างได้วันหนึ่ง
ครับ อ่า อืม อืม
10,000 ถึง 25,000 ยูนิตแล้วแต่ว่าเราอ่ะโดนแดดแค่ไหนเพราะว่าวิตามินดีเนี่ยเหตุผลของมันคือมันเป็นตัวสำคัญในการกระตุ้นภูมิคือให้เซลล์เม็ดเลือดขาวมันดุร้ายขึ้นว่าง่ายๆออกไปทำลายเชื้อไวรัสได้มากขึ้นอันนี้เป็นความรู้ใหม่นะเพราะทุกคนความรู้เดิมเมื่อเรียนตอนประถมบอกวิตามินดีไว้สร้างกระดูกอันนี้คือความรู้ใหม่
อืม อืม อืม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 
วันนี้ใครมาฟังนี่คือความรู้ใหม่นะครับนะเพราะฉะนั้นวิตามิน D3 นะเป็นตัวสำคัญถ้าจะกินจะใช้จะเอาเข้าตัวต้องเป็น
อืม
D3 เท่านั้นเพราะฉะนั้นมี2ทางเลือกคือ1 D3 2คือไปตากแดดซะ
อืม อืม ถ้าต้องตากแดดนะเพื่อให้ได้วิตามินควรจะตากแดดวันละกี่นาทีกี่ชั่วโมงแล้วแดดช่วงเวลาไหนอะไรยังไงที่ดีที่สุดอืม
ครับ เขามีการศึกษาในเมืองไทยแล้วว่าการที่จะรับวิตามินดีที่สุดต้องรับช่วงเที่ยงถึงบ่ายสอง 10 ถึง 20 นาทีไม่ต้องมากกว่านี้นะ
มันลงหัวเลยนะอย่างแรงเลยนะ
ใช่แต่ไม่นานไง10
รอ
ถึง 20 นาทีพอคือเอาแค่นะบางคนไม่ไหวก็วันละ10
อ๋อ
นาทีไปตากผ้าก็ไม่ต้องแบบกางร่มไปกินข้าวออกจากออฟฟิศไปก็ไม่ต้องกางร่ม